ครับพี่น้องครับ วันนี้เมื่อกี้นั่งจัดรายการอยู่เนี่ยมี แมวสาวนะครับ ลูกสองครอกนะครับ รู้สึกรวมๆแล้วนี่ประมาณสิบเอ็ดตัวมั้งนะครับตายไปครอกละตัว นะครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ ยังไม่เคยแจ้งให้พี่น้องทราบเลยว่าโอม่าเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับเมื่อ เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องเศร้าเลยนะครับแกเดินออกไปเนี่ยสภาพแกก็เริ่มป่วยแล้วครับ แล้วก็วันนั้นเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยเจนนี่เข้ามาแล้วอยู่ได้เป็นปีนะ แล้วก็มาคลอดลูกเนี่ยออกมาสองสองชุดอะโอม่าเหมือนจะเบื่อโลกเลยนะแกก็แล้วร่างกายก็แย่นะครับ เริ่มกินอะไรไม่ได้ฟันก็ผุ เอ่อ ก็เรื่องน่าเศร้านะครับวันที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย เอ่อเขาก็ขึ้นไปลานะภรรยาผม แล้วก็ จากนั้นนะ ผมไปเปิดหน้าหน้าห้องนะครับเพื่อจะ เอาขยะไปทิ้งหรือไงเนี่ยนะฮะ แล้วเขาก็ตามออกไปนะเขาออกไปเลยนะครับ แล้วจากนั้นเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย ผมก็คิดว่าเขาจะออกไปเหมือนทุกวันที่ ที่ออกไปแล้วก็นะครับใช้เวลาข้างนอกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาเนี่ย ปรากฏเขาไม่กลับอีกเลยแล้วก็เราก็หาตามหาก็ไม่เจอ ก็ทราบว่าเป็นปกตินะครับเขาไปอย่างสงบไปโดยที่ นะไปโดย มีศักดิ์ศรีของเขาอะนะศพไม่ให้ใครเจอว่างั้นเถอะนะครับก็เป็นธรรมชาติของแมวโดยทั่วไป ก็เศร้ากันอยู่นานเลยครับทั้งนะ ภรรยาแล้วก็ลูกสาวก็ร้องไห้กันนะ แต่นี้เจนนี่ก็ได้มาอยู่ที่เนี่ยแล้วลูกโหแต่ลูกซนมากครับผมได้เห็นตั้งแต่ท้องนะแมวท้องสองท้องเนี่ย นะครับออกมา ตั้งแต่วันคลอดเลยเห็นวันคลอดนะครับทั้งสองครั้งเลย แล้วก็ เติบโตมาเนี่ยแล้วก็รุ่นพี่โตได้ขนาดกำลังซนแล้วโอ้โหบ้านนี้นะเละเทะนะครับสายคอมพิวเตอร์นี่ขาดไปสองสามอันนะ นะ เรียกว่าซนจัดๆถ้าไม่ไหวครับต้องต้องเอาไปให้บริการให้ นะครับ shelter เขาเขารับไปนะครับมีคน adopt มีอะไรไป แล้วก็เจนนี่เนี่ยพอคลอดลูกครบปุ๊บก็นะส่งลูกเข้าไปหมดแล้วก็เหลือเขาอยู่ตรงนี้ครับ เป็นแมวที่มีนิสัยก็ฉลาดมากเป็นแมวฉลาดมากตอนที่เขาเข้ามาบ้านใหม่ๆเนี่ยเป็นเป็นแมวที่ผอมนะครับ แมวพันธุ์เปอร์เซีย จำหน้าแทบไม่ได้วันนี้ตัวอ้วนนะครับเป็นแมวผู้มีอันจะกินนะครับอยู่คนเดียวกินคนเดียว นะครับก็ได้เห็นวงจรชีวิตของแมวเต็มๆก็ถือเป็นบุญนะครับผมเองเมื่อก่อนเนี่ย ไม่ใช่ไม่รักสัตว์หรอกนะครับแต่ว่าไม่ไม่คิดจะเลี้ยงดูสัตว์เพราะมีความรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยอย่าให้มีอะไรมาเป็นพันธะผูกพันมาก นะเพราะว่าถ้าดูแลเขาไม่ดีหรือว่าเขาต้องตายจากไปมันก็ นะเป็นเรื่องเศร้าอีกหรือว่าถ้าเกิดไปทำอะไรไม่ดีนะ ทำให้เขาเป็นทุกข์เป็นร้อนหรือดูแลเขาไม่ดีเนี่ย นะครับก็มันก็เป็นภาระนะเป็นเวรเป็นกรรม แต่พอได้มาเลี้ยงได้สัมผัสกับแมวเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเออนะมันก็มันก็แปลกใหม่ดีนะครับ คือเขามีอะไรที่ทำให้เรา เรา ได้รับด้านบวกเยอะ ทำให้จิตใจเราอ่อนโยนมากขึ้นแล้วเราได้เรียนรู้นะว่าสัตว์ มันมีชีวิตจิตใจ มีความรู้สึกมีความต้องการเขาอาจจะพูดไม่ได้เหมือนเราแต่เขามีความรู้สึก แล้วก็พูดกันรู้เรื่องนะครับ เนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องขนเรื่องอะไรบ้างเนี่ยก็พยายามนะครับทำความสะอาดให้เขาแล้วก็ดูแล ผมเองอาจจะเป็นโรคไอ้ มันมีอาการหืดหอบมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีละนะครับหายไปละคงเป็นเพราะว่า นะแพ้นะจริงๆเป็นเพราะการแพ้นะแล้วปล่อยให้มันเกิดไอ้ไอ้ post nasal drip dripping อะนะครับคือมันมีการไอ้น้ำมูกข้างหลังโพรงจมูกเนี่ยมันไหลลงไปในคอนะครับแล้วก็ ทำให้ไปอุดอยู่นานเข้านานเข้าเนี่ยก็ไอ อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นไข้ด้วยในบางช่วงเนี่ย แล้วที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเราไม่รู้เราไม่คุมอาการ ก็ถึงขนาดว่าหายใจไม่ค่อยลงท้องอะไรเงี้ยนะครับ เป็นอยู่ระยะหนึ่งก็ไปหาหมอก็ต้องกินยาแก้แพ้ต้องจัดการอะไรทั้งหมดแล้วก็ กลายเป็นว่าโอเคนะครับสุขภาพโอเคละ แต่ว่าไม่ได้จริงๆคงไม่ไม่ได้แพ้ขนแมวหรอกคงจะเป็นอะไรอย่างอื่น นะครับสะสมกันมากกว่านะครับหลายๆอย่าง นะก็เนี่ยแนะนำแมวประชาธิปไตยเจนนี่เจนนี่ So do you love democracy? Yes. อ๋อนี่ yes yes แทนโอมาเนาะเป็นแมวประชาธิปไตยนะลูกนะ รักประชาธิปไตยชาติหน้าเกิดมาก็ให้เป็นมนุษย์ อยู่ในบ้านเมืองที่เป็นประชาธิปไตยนะ โอเค โอเค นะครับเจนนี่ โอเคนะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นเรื่องเบาๆนะครับให้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับเนี่ย แมว